ก็กราบสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขผู้ทุกคนเนาะ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนที่ติดตามบ่าวเชโนเนาะ มื้อนี้ก็บ่าวเชโนก็ได้พาครูบาอาจารย์เพิ่นก็มา บ้านโนนยางมา สูตรปฏิกาเนาะ ยามกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะนี่ คนก็หลายเลยพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ เด้อพี่น้องนี่ คนก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยนี่ เนาะ เด้อพี่น้องนี่กระหลอกกระลายนี่ เนาะพี่น้องเนาะ เด้อนี่อ่าเดี๋ยวบาเซโดจะพาไปทาง ออกเนาะพี่น้องเนาะนี่ กระหลอกนี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ เด้อมากระหลอกพี่น้องเลย ใครอยากมา ม่วนมาซื่นก็มาลงมากระหลอกก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ พี่น้องเอ้ยนี่ เนาะ นี่ อ่าคนขายเครื่องก็ได้หลายพี่น้องเลยนี่ เนาะ อันนี้ก็ มักสไลเดอร์เด้อพี่น้องนี่ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ใครมีลูกมีหลานก็พามาได้เด้อพี่น้องพาลิ้นมาสไลเดอร์เด้อพี่น้องนี่เนาะ เด้อพี่น้อง เนาะ กระหลอกกระลายวงเลยพี่น้องนี่ เนาะนี่ ขายกระเพาะกระพุ่นพี่น้องเอ้ยนี่ เนาะ เด้อนี่ กระทอกกระทงก็มีนะพี่น้องเอ้ยนี่ เนาะ ขายกระทงก็มีได้พี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้อง ใส่ดอกใส่เด้อเด้อพี่น้องนี่ ใครมีลูกมีหลานก็พามาได้เด้อพี่น้องนี่ เนาะ อันนี้ก็ บ่ทราบทุกเป้าเนาะพี่น้องเนาะนี่ ปิ้งไก่ก็มีพี่น้องเลยนี่ เนาะ คนก็กำลัง มาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เด้อพี่น้อง นี่เนาะเนาะ มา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 พี่น้อง นี่คนขายเครื่องก็หลายเด้อพี่น้องเลย นี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ เด้อพี่น้อง นี่ เด้อพี่น้องแล่สิพาไปเบิ่งกันนะเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ยิงปืนเนาะพี่น้องเนาะ อันน่ะสัตว์ภูมิเป้าเด้อพี่น้องนี่ นี่ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ หลายอย่างมันก็ลอกกระลายวงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ มามามาพี่น้อง มาเด้อมาหมู่มาซื้อกันเด้อพี่น้อง นี่ กระลอกกระลายวงเลยประมาณอ่า สามวงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เด้อพี่น้องนี่ เนาะพี่น้องเนาะตลอดสามโมงพี่น้องเลย เด้อพี่น้อง มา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  พี่น้องเลย อันนี้ก็จะเป็นทางออกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าวัดนะพี่น้องเนาะ นี่ เด้อ สวัสดี
โอ้ยสบายดี
เออมาแต่ต้นละบ่เนาะ
ก็มาล้นเติบแหละประมาณชั่วโมงหนึ่ง
โอ้ขายเครื่องนี้อยู่บ่เนาะ
กำลังขายดีมาเรื่อยๆลูกค้าครับ
โดย
นะ
อันน่ะได้จักสอบเนาะปั่นเข่าเนาะ
ได้อยู่หกสิบจอบ
โอ้ ได้หกสิบสอบเนาะ
โดย
ตอนตอนนี้ก็เพิ่นก็ยังบ่ได้มีลูกค้าเนาะพี่น้องเนาะ
เออมีลูกค้าตัวนี้
อันนี้ก็มาอันน่ะมาอุดหนุนเพิ่นเด้อพี่น้องเนาะนี่ เนาะเพิ่นขายเนาะพี่น้องเนาะ มามาพี่น้อง มาอุดหนุน มาซื้อซอยเพิ่นก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ครับมีงานมีงานมีงานเพิ่นก็ไปขาย ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ และใครอยาก หิวข้าวหิวน้ำก็มาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อพี่น้องนี่ พ่อค้าเพิ่นเนาะ มีบุญยามใดก็เห็นหน้ายามนั้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ มามามาพี่น้อง เด้อ อันนี้ก็จะเป็นอนาทางขวัดเด้อพี่น้องนี่ เพราะว่าเสียงตู้มันก็อยากได้ยินบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้งามงามพี่น้องเอ้ย ก็ ขอขอบมกขอบใจเด้อที่ เข้าเบิ่งเข้าชมทีมงานบ่าวเชโนก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆ ที่เข้าเบิ่งเข้าชมกดไลค์กดแชร์ให้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอ ขอบมกขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี เนาะที่จะ ที่ติดตามบ่าวเชโนเนาะพี่น้องเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้กับบ่าวเชโนก็ขอกราบคำว่าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ